สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดใจอีฟ พุทธธิดาในวันที่คุณพ่อจากไปพอเห็นแสงสีเขียวนำพาไปที่ที่ดีบรรยากาศงานสวดพระอภิธรรมคืนแรกต้อยเศรษฐาศิระฉายาที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารสาราหนึ่งทั้งครอบครัวและเพื่อนร่วมวงการร่วมอาลัยรักแน่นขนาดทั้งนี้ได้มีการเปิดใจอีฟ พุทธธิดาในวันที่คุณพ่อจากไปคนดูแลบอกพอเห็นแสงสีเขียวนำพาไปในที่ที่ดีทั้งนี้ก่อนเริ่มพิธีรดน้ำศพ สิบห้านาฬิกาอีฟ พุทธธิดาลูกสาวอาต้อยเปิดเผยถึงอาการของคุณพ่อว่าก่อนหน้านี้ร่างกายทรุดๆทรงๆทานข้าวได้น้อยหรือไม่ได้เลยแต่คุณพ่อไม่อยากใส่สายยางทางจมูกจึงไม่อยากบังคับอยากให้คุณพ่อมีความสุขและสบายใจที่สุดแต่อย่างน้อยในวันนี้ก็ไม่ต้องมานั่งเสียใจทีหลังเพราะครอบครัวทำดีที่สุดแล้วต้องยอมรับว่าตลอดเวลาที่คุณพ่อต่อสู้กับมะเร็งมากกว่าสามปีเหนื่อยมากๆและอาการทรงมาโดยตลอดแต่ในช่วงหลังที่ต้องมีการรักษาอาการเพิ่มเติมจึงทำให้มีผลข้างเคียงซึ่งในวันที่คุณพ่อจากไปอีฟ พุทธธิดาไม่ได้อยู่ด้วยเดินทางไปธุระซึ่งตรงกับวันที่คุณหมอนัดและทางครอบครัวตั้งใจจะให้นอนโรงพยาบาล สองถึงสาม วันเพื่อให้แพทย์ได้ให้วิตามินอาหารเสริมเพื่อให้คุณพ่อมีอาการที่ดีขึ้นแต่คาดว่าคุณพ่อเหนื่อยมากและมีร่างกายที่บอบบางประจวบเหมาะกับมีเสมหะเหนียวข้นทำให้หายใจไม่ออกนอนราบไม่สบายตัวสุดท้ายแพทย์จึงตัดสินใจดูดเสมหะและคาดว่าจะทำให้คุณพ่อเจ็บมากเหนื่อยจนความดันตกและไม่สามารถใช้ยากระตุ้นได้ตนเองจึงได้ตัดสินใจบอกคุณพ่อว่าถ้าพ่อเหนื่อยอยากให้พ่อพักเลยแม่ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะพวกเรารักพ่อมากที่สุดก่อนที่คุณพ่อจะค่อยๆหลับไปอีฟยอมรับว่าเสียใจที่ไม่ได้อยู่ด้วยแต่เชื่อว่าพ่อจะเข้าใจในตอนแรกทุกคนรู้สึกหนักขึ้นแต่คุณแม่เป็นคนที่เข้าใจคุณพ่อมากที่สุดและได้บอกว่าพ่อมีชีวิตที่ดีมากๆสิ่งเดียวที่ทำให้คือให้เขาหมดความกังวลใจหมดห่วงเขาควรจะรู้ว่าเราอยู่ได้เราจะไปต่อได้สานต่อชีวิตที่เขาให้ไว้ได้เป็นอย่างดีและตลอดชีวิตพ่อเป็นผู้ให้ในวันนี้จึงได้กลับคืนซึ่งเมื่อพูดถึงตอนนี้คุณอีฟได้สะอื้นออกมาและมีน้ำตาคลอเบ้าอีฟ พุทธธิดาเผยต่ออีกว่าตนเองและครอบครัวรู้สึกว่าเขาดูผ่องใสและดูสงบทำให้รู้ว่าพ่อไปในที่ที่ดีมากๆเพราะที่ผ่านมาพ่อเหนื่อยมากแล้วและผู้ช่วยหรือคนดูแลได้บอกกับตนว่าก่อนที่คุณพ่อจะเสียพ่อได้บอกว่าเห็นแสงสีเขียวก็เชื่อว่าจากนั้นจะนำพาพ่อไปสู่ที่ดีแต่ตนเองและครอบครัวเชื่อว่าพ่อยังไม่ได้ไปไหน พ่อยังอยู่ที่บ้านอยู่รับแขกในงาน อยู่ในที่ที่รู้ว่ามีคนรักตนเองที่ที่มีความสุข รับรู้ทุกความหวังดีความอาลัยและความรักที่ทุกคนมีให้ และยังบอกอีกว่าตนเองแม้จะเป็นลูกคนเดียว แต่ไม่เคยอยู่คนเดียวก็ได้สร้างเอาไว้ให้ทุกอย่าง และพ่อสอนจนวันสุดท้ายโดยข้อความที่ตนจำได้ขึ้นใจคือ คนแพ้ต้องไม่ท้อคนท้อต้องไม่ใช่คนแพ้ อีกครั้งก็ยังเป็นคนง่ายๆและทำตัวจึงทำให้ตนเป็นคนแบบนั้นท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ